โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมครับอุ้ยอีกแล้วครับอะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อคุณไม้เนี่ยครับสวัสดีครับคุณไม้ครับ
สวัสดีครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นการหากระดาษนะครับมาใส่ในนี้กี่ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 7แผ่นไป งั้นเราก็รีบไปกันเถอะ
โอเคเราไปซ้ายก่อนแล้วกันเอ้ยขวาซ้ายซ้ายดี
ขวาก็
ไอ้
โอ้ my god เชียยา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 
อ๋อไอ้นี่หมานี่หมา มันจะจีได้กี่ทีอะ
สามแหละสามแหละโอเควิ่งไป
โอเค
ชิว
โอเค
โอ้โหผมไม่อยากไปฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้มันหลอนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คิวพ่อมึงไปแล้ว
เอาไงดีวะเอาไงดีวะ
เราต้องวิ่งเราต้องวิ่ง
ห้องนี้ห้องนี้
เราต้องเข้าห้อง
มันเอามันแค่มันยังไม่ได้แปลงร่างไม่ใช่เหรอมันแค่ excuse me เอง
เฮ้ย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 
โอ้ยไม่
ใครวิ่งวะ
กู เฮ้ยเจอหนึ่ง
เอามาไล่มึงเหรอ
ถูก
ใช่ใช่อยู่ในห้องไม้
โอ้
โอเคไปแล้ว
กำลังกรีดการ์ดอยู่
อ้ากูตาย เมื่อกี้คุณเข้าไปแอบคุณไม่บอกเลยอ่ะ
มึงแอบขวานี้ใช่ไหม
ใช่ผมเดินออกมาแม่งก็เดินออกมาจ้ำเลยแล้วกัน
แม่งโออิชิตันไง
ไปรีบไป
เราเข้าแล้วเราก็ปิดประตูไว้ด้วยนะเผื่อมัน <laughs> เดินมา excuse me
<laughs>
แต่ถ้าเปิดทิ้งไว้เราก็เข้าประตูแล้วก็เอ้ยเข้าหลบตะเอาเฮ้ย
ก็จริง
มึงดูประตูซ้ายแล้วกันนะเดี๋ยวกูดูประตูขวา
โอเค
เราโอเค อาจจะเอโอเคเราตรงไปให้สุดก่อนแล้วกัน ชึบ
กูจะรั่วกูจะหลอนไม่มีสุดห้องไม่มีเลยสักแผ่นมึงเจอบ้างไหม
ไม่เจอ ตามเมื่อกี้เจออยู่
โอ้โหแต่ว่าอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ อย่างซวยอ่ะ
รู้สึกห้องมันจะเชื่อมกันเป็นตัวตัวโอนะแบบว่าห้อง
เออว่ะ จริงเหรอ
ถูก แต่มันจะมีห้องหนึ่งที่เนี่ย เรามาจากฝั่งนู้น
ตรงนี้เป็นทางเชื่อมใช่ปะ
ใช่แล้วมันจะมีให้ออกขวา
งั้นลุย
ซ้ายมีประตู ขอเข้าไปด้วยแล้วกันวังเวงมากข้างนอก
<laughs> ไม่มีด้วย
เช็ด
อุ๊ย
เว้ยอันแน
เห็นเฉย
่แม่เย็ดนี่ เนี่ยไอห้องตรงข้ามเนี่ยอันตรายมากเลย
อยู่ในรูปแบบเนี้ย
เออว่ะใช่ใช่
ใช่
เอ้ยเจอแล้วหนึ่งแผ่นครับคุณไม้ตัวเค
โอเคไม่เจอเฮียเลยครับ
เคคุณไม้
เอออย่าเลยดีกว่า
มันจะมีสองประตูซ้อนกันใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่เฮ้ย
เอาเหรอ
มีเย็นลอส
แต่ผมไม่เห็น
แกเปิดประตูดิแกต้องวิ่งไม่ใช่เหรอ
แต่ผมไม่ได้ยินอ่ะคุณไม้
แกเปิดประตูอันเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงเท่าไหร่
แต่ผมว่ามันไม่มีหรอกเว้ย
<laughs> เปิดแล้วปิดเลยไหม
คุณว่าไงเออเอาลอง
ไม่แกต้องเปิดประตูหลังไว้จะได้วิ่งไง
ไอ้เชี่ยมันเปิดไปฝั่งนู้นไม่ได้เหรอโอ้
อุ้ยคุณไม้คุณไม้ปิด
ไอ้เชี่ยโอเคแต่ว่าฝั่งนี้ไม่น่า
เอาใครอยู่ข้างหน้าวะ
ไอ้เหี้ยอย่างไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาคนน่ากลัว
เฮ้ยเหี้ย
โอ้
รู้สึกด่านนี้จะมีอยู่ประมาณ2ตัวนะแล้วก็หมาหนึ่ง
จริงเหรอ วิหมาจีมัน
มันไม่รู้หายบั๊กยัง
จีมัน
อี
แล้วก็วิ่งแบบ
ไอบอมวิ่ง
ไม่ช่วยวางฉี่เลย
จีมัน อ้าว
เอ้าแล้วทำไมเป็นกูอะ
ไม่มันอ้าว
โอเคแล้วโอเคมันวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปทางนั้น
เฮ้ยผมหลอนนะแป๊บนึง
แล้วมันเมื่อกี้ที่มันวิ่งไปมันเป็นห้องตันแล้วมันจะเป็นกูไหมเนี่ย
กินละ คุณออกมายังอ่ะ
เอาเอ๊ะ เอาหมาหาย
ออกมาหน้าห้องแล้ว
เอาเฮ้ย หมาวิ่งผ่านหน้ากูไปมันก็หายไปเลย
เราเจอแผ่นเดียวใช่ป่ะโอเค
ใช่อันนี้มันมีเลขห้องบอกว่าโอ้ 20มีบอกอยู่
โอ้ แย่เลย
แต่ถ้ามันนับก่อนที่จะ restart ก็จะเป็นตัว O
โหยมันน่านับนะ
มันถ้าอย่างงั้นมันก็ต้องวางให้ครบ
ขวาร้ายซ้ายดีกูดูซ้ายโอเค
โอ้
เราไปไหนดีขวาร้ายซ้ายดีเราไปซ้ายแล้วกัน
ชิต
รู้สึกเหมือนขวาจะเป็นห้องไปห้องหลัก
น่ากลัวเกินอะ sanity ในชีวิตจริงเริ่มลดแล้วครับคุณไม้
ยังครับผมยังได้อยู่ครับผม
กูลดแล้วครับ
<laughs> อ๋อ
<laughs> คือแบบ
หลังจากการที่นอนน้อยนะ
โดนหมาเมื่อกี้ไป
นอนเยอะดิ นอนโคตรเยอะ
ไม่มี
เฮ้ยเจอแล้วครับแผ่นที่สองตัวอะไรวะ
โอไฟฉายแม่งไม่ได้ประสานกันนะมึง
ทำไมมันไม่มีอะไรวะคุณไม้
ถ้าไม่มีมันจะมีช่องว่างอันหนึ่งแบบว่ากระดาษเปล่าอันหนึ่ง
อ๋อ เฮ้ยเจอโหมือจัดคุณไม้ นำด้วยครับ
ถูก
มุมมืด <sighs> ไม่มี อุ้ยทำไมกูอยู่ดีกูวิ่งเร็ว
ห้องตันนะ
อุ้ยตัว L อันที่สามแล้ว
โอเคอันที่สี่ตัว P
โห
จำได้ไหมว่าเป็นคำว่าอะไร
Look up
ใช่ถูกอ่ะ
วังเวงมาก
เราต้อง
เหมือนว่ามันจะไม่ได้ใส่ชุดเราแล้วนะมันแปลงร่างละ
เหมือนจะมีสองตัวนะ เราต้องตรงไป
ตัวเดียวแหล
ห้องไหนมาห้องไหน
ไอ้เหี้ย
ตายเหรอ
ปิดประตูไม่ได้ ไอ้เหี้ยแม่งอย่างเหี้ยเมื่อกี้แม่งดัก <laughs> แบบเลี้ยวหัวมุมไปปุ๊บแม่งเจอปั๊บเลยไอ้เหี้ย ห้องนี้ปกติจะมีของนี่ไงตะดิ้งตะดองตะแดงโอเค ห้องนี้มันจะตันหมดเลย
ดิ่งแดงนั่งดื่มช็อกโกแลตบาร์เอซีบาร์มาก่อนของกูเต็มละ แบ่งไหมแบ่งของไหม
ได้ ไปแบ่งเอ้ย วิ่ง วิ่งวิ่งไอ้บอมวิ่ง
กูตายไหมลาก่อน เชี่ย โหดมากเลยว่ะด่านเนี่ย
ตายตรงไหนอะ
ก็ในห้องดาดดิงดาดดองไอเชียเอ้ย
ไม่
อุ้ยเหี้ยก็น่ากลัวไอ้ไหม มันออกไปโอ้โหเลี้ยวขวาได้เย็ดแม่
เดี๋ยวรอมันวิ่งไปสักพักก่อน โอ้เป็นเหี้ยเลยนะ
มันออกมาแล้ว
รอมันวิ่งไปไกลเดี๋ยวแม่งกลับมาเจอกูอีก
มันเลี้ยวขวานะเว้ย เห็นมันนะ
เห็นแล้ว
<laughs> ฝากด้วยของของฉัน
โอเคมา
ได้นะ เจอหนึ่ง
โอเคเจอโอเหมือนกัน
เจอ L
โอเคเข้ามาในห้องก่อนไหมหรือว่ามีพอเดี๋ยวค่อยแลกที่หลัง
ค่อยเดี๋ยวมีสองแล้วสไป
โอเค ดูขวา
ปลอดภัย
โอเค
ตรงนี้แหละไอหมาโอ้ my god ไอไม้ฉี่เร็ว
พี่กูดูขวา
กูเผลอกดคลิกซ้าย
กูดูหลัง
หนีไป วิ่งหนีไป นั่นแหละ
โอเค
ไป วิ่งตามแม่งไปเดี๋ยว
หมาหน้าคน
โหมันก็ไปทางนั้นด้วยนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยมีหมาปะวะ
ไม่มีมันน่าจะหายไปเลย ก่อนหน้านี้แม่งก็บักหายไปเลย
เอ้าหายไปเลยจริงวะ ถ้าให้เดาแล้วก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
โอเค
มีน้ำเปล่า
ฝั่งนี้ได้แค่สอง
อาลมุน โอเคก็ยังดี
ไป รอบที่แล้วไม่มีอะไรเลย
เออ หรือเราจะวิ่งกลับทางหลักแล้วก็ไปใส่ไว้ก่อนมัน
ไม่น่าได้ว่ะ
ไม่น่าดีด้วย
จริงก็เคลียร์ไปเลยเดี๋ยว
ที่แอบแม่งโคตรเฮี้ยเออซ้ายมีประตู ไม่มี
เจอกัน
เชี่ยเอ้ยแต่ละครั้งที่ออกจากห้องนี่กูจะหลุด
ฮะ อันนี้น่าจะมีแค่
คุณเจ้าบอกว่าไปแล้วใช่ไหม
ไปเจอเค
ของกิน
เมื่อกี้
สามละ
เนาะ พระเจ้าพูดตอนไหนวะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาจริงเหรอ
อ่า <laughs>
หลอน
เอากูหลอนอะ
Backroom in real life
เอาแล้ว
แล้วกูได้ยินเสียงมันพูดว่าไปแล้ว
เอ่ม
หลอนหลอน
ขออนุญาตฟังก่อนนะ เปิดแบบปิดเร็วๆโอเค nice state nice state ไม่มี
โอเค เหี้ย
กูกลัวกูว่าอยากกดพีคนะแต่กูกลัวแม่งแบบจังหวะแม่งเดินสวนออกมาที่กูพีคแล้ว
เออ เอ้ยเจอแล้ว
แล้วคือพีคแล้วแม่งวิ่งไม่ได้อะไอ้เหี้ยโอเคห้องนี้ไม่มี
ตัวที่สี่ เลขสาม
ห้องนี้ไม่มี
อันนี้ก็ไม่มี
เอ่ม เดี๋ยวดู
กูดูหลังให้
ไม่มีซ้ายขวาไม่มีโอเค เหี้ยหัวมุมนี่
ไอ้กลัววะไอ้ไว้
ห่างๆหน่อยก็ดีนะ โอเค
เชี่ยน่ากลัวสัตว์อะ
โอ้เชิด ห้อง เหี้ยดักมุมเมื่อกี้นี่แบบว่า หนีทันนะแต่แม่งเลือกห้องไม่ถูกไง เข้าเลยเดี๋ยวดูโอ้โหห้องแม่งมืดจัด
ไม่มี
มุมหัวมุมอีกแล้วเดี๋ยวนะวิ่งมาเลี้ยวขวา
เฮ้ยไม้อย่าหันมาอย่างนั้นกูกลัวเฮ้ยอย่ากูหลอนแป๊บนึง
โอเค ไม่มี <laughs>
แหลกแหลกแหลก
โอเคเดี๋ยวเรา เฮ้ยเรามึงยืนแดกตรงนี้เหรอมึงไปไหนอะเข้าห้องเหรอ
กู เข้าห้องยืนแดกในห้อง
ออกมาออกมาห้องไหนอะ
ยังแดกไม่เสร็จเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บอมอย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออกมา
ปิดประตูดิวะปิดมันปิดไม่ได้กูแดกอยู่
โอเค
ปิดอยู่ปิดแล้ว
มันคำรามแล้ว
อยู่หน้าห้องกูอะ
โอ้ ไม่ก็
วิ่งไปละ
กูกลัว
จริงเหรอ
กูอยู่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  ออกมาเลี้ยวซ้ายวิ่งมามันอยู่นู่นเลยมันอยู่ตรงข้ามเลี้ยวขวาไป
กู โอเค
ห้องนี้เก็บมาแล้วตัวหนึ่งอุ้ยโออิชิตันอีกแล้วอะ
มึงเก็บเหรอ ก็เหลือสอง
เออเก็บมาอันหนึ่งไม่เออ
ตันเอ้ยไม่มี โอ้โห
ขากลับเอ้ยแต่ว่ามันเดินไป น่าจะไม่ใช่ทางที่เราต้องไปนะ โอเคมันออกไปเลี้ยวขวาเรามาจากทางไหนวะ
โอเค
เราต้องเลี้ยวซ้ายปะ หรือเลี้ยวขวาวะไอ้เหี้ย
ใช่ ก็น่าจะซ้าย
แต่มันเลี้ยวขวาไปนะเดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
ฮะ มันเลี้ยวขวาเหรอ ฮะ
ไอ้ไม้อะ
เออกูเห็นมันเลี้ยวขวาวะ ไม่ได้มึงเห็นว่ามันเลี้ยวขวาเลยอ๋อนู่นเราต้องไปนี่โอเคเราต้องไปตรงข้ามโอเคถูกแล้วถูกแล้วถูก
เร็วๆเดี๋ยวมันเห็น
เฮ้ยตอนนั้นกูเจอหัวมุมนี่เลยไอ้เหี้ย
โอ้ my god
ขอเข้าด้วยนะครับโอเคไม่มี
ไม่มี
ดูดูหัวมุมหน้าวะ เออตอนนั้นกูเจอเดี๋ยวนะเราต้องวิ่งมาเลี้ยวขวาโอเคไม่กู
ไว้อย่าไป เดี๋ยว มันมา
ขวามือระวัง เช็คกันโอเค เรานะ ไปทางไหนวะซ้ายแล้วกัน ไม่มี
อุ้ยโอเค เฮ้ย เฮ้ย ไม่มี
เจอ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 
อ่ะเหลืออีกหนึ่ง
เจอโอ
เฮ้ย ตรงนี้ต้องมีนะ
เจอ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 
โอเคครบ
อ้าวไอ้เหี้ยเข้าผิดห้อง
พอแล้วขากลับ
โอเค <laughs>
ผมจะทิ้งระยะห่างไว้กับคุณไม้นะครับ
ดีครับผม
จะได้ไม่ตายสองเหรอ
จะได้เห็นคุณไม้ตายแบบชัด
จะได้เวลากูวิ่งกลับจะได้ไม่ติดโอ้โหไอ้เหี้ยสามแยกนี่กูโคตรจะไม่ชอบเลยว่ะ
ๆโอ้ยเหี้ยเอ้ย
กูหากูสะบัดเมาส์ไม่ทัน
ใจกูจะวาย
มึงตายเหรอ
กูตาย
ไม้ตกใจหน้าสั่นเลย
กูก็หน้าสั่นเหมือนกัน
ไม่ ไม่กูจะสะบัดเมาส์ให้มันกลับไปเว้ยแต่สะบัดแล้วติดไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูมึงวิ่ง ซ้ายระวังซ้ายเอ้ยกูน่าจะ hack map ให้ได้
เห็นปะ
ไม่ได้ไม่เห็น
อุ้ยน่ากลัวมาก
โล่งโล่งเคลียร์เคลียร์เดี๋ยวกูดูหลังให้เพื่อนมึงดูข้างหน้าไว้ นั่นไง
กูต้องไปทางไหนวะนำทางที
ไม่รู้เก็บเจลลี่ไอ้นี่ก็ได้ไอ้พวก เจลลี่อ่ะเออเยลลี่ของดี เมื่อกี้มันขวาน่าเราต้องไปซ้าย กูดูหลังให้มึงดูหน้าไว้เลย เออโอเคเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ครบยังวะ
ครบแล้วโอเค17564 17564เดี๋ยวกูดูให้
5 1 7 5 6 4 คิดเร็วๆทำไงวะ
ไม้หันตลอดเวลาเลยซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
มันเลื่อนยังไงวะอ๋อ
17564
1 7 5 6 4เสร็จแล้ว เปิด
เปิด
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ เหี้ย